รอต้อมฮะ
หาหมดแล้วครับ
จากฟอสครบครับ
ติดแล้วฮะ ไม่ติดแล้ว
ติดแล้วก็ยาวเอาหลุดแล้ว มันคืออะไร แต่ต้องเปลี่ยนเพจ skill แล้ว เสียไม้ ซื้อที่อัน
อะไรนะยืม 100ให้คืนแค่20เหรอ
ไปได้ไปเลยฮะ ไปได้ไปเลยจะได้ไม่สตัมอยู่ดาบใกล้
รอแล้วนะ
ครับผม
มาบอกพอพี่
เฮ้ย เจอบัฟพิว
รอต้อมฮะ รู้สึกจะไปอ้วกครับ
พวกครับ พอละ
รอหลุดใหม่ฮะ รอไถ เอาเลยครับ
หาหมดแล้วครับ
ต่อแล้วครับ
อ้าวไม่โดนน้ำอีก
ดาบอยู่ไกลมากไปก่อน
โอ้ แย่วะเนี่ย
ยุ่งแล้ว
ระวังระวังนะ รอถ่ายฮะ ยัดเลย
ฮอร์โมนแล้วครับ
ตอบพอแล้วครับ ลูก
ติดแล้ว
ติดต่อละ
ยาวไป เอาอีหลุดอีกแล้วติดละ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 แล้ว
หลุด
เหมือนมันบักบักไงไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวไหลเกินไปดาบแล้วครับ
พายุ
อ้วกก่อนนะฮะ
อ้วกก่อนนะครับอ้วก
โอเคโอเคโอเค
พอละ ขออีกรอบนะนะนะพอแล้วโอเค กลางไหน
อย่าให้ปั๊มโอเค
ครับ
เนี่ยเกตถ้า LF อะต้องใส่เพจ Action Speed จริงอะ ถ้าไปใส่ลบคูดาวก็เท่านั้นอ่ะ ตายก่อนฮิว
รอไถฮะ
ฮอร์โมนแล้วครับ
นะครับ
อยู่ดับใกล้แล้ว
ระวังฮิวนะฮะ
ใครชิปวะ โทษนะ ลืม ตัวได้อ่านชิด
นานนะเนอะ เวลาลงเยอะๆแล้วแม่งล้า
มันเบลอ อย่างดีไม่มีใครโดดตามมา เมดครับไม่ใช่ละ
ความ active มันหายไปไงพี่แล้วไม่มีคนโดดตาม
ไอเด็กนี้ประสบการณ์สูงกันหมด รู้พี่ก็ไม่หยุดด้วยนะพี่โดดเลย <laughs> เอายับตายแล้ว
หาหมดแล้วครับ
พอแล้วจ้า
ปิดแล้วนะ หลุดแล้ว
ที่ผมเคยได้รัดมังกรตัวนี้รอบหนึ่งนะพี่
อ้าวหลบได้ฉายาหลบได้หมดเลย ได้เนี่ย
แม่จะให้พี่ตองเอาฉายานี้แหละ ไม่ใช่ฉายาอะไร
แสดงว่าเพิ่งได้เห็นเปล่า
วูแมนสปริง ไถดู
ดูแล้วครับ
หลังไถฮะขอหนักๆ
หาหมดแล้วครับ
ครบโคตรพี่ตองเอาไว้นิ่งๆแถวเนี้ย สวยแล้วพี่อยู่ตรงกลาง
มันแช่แม้กระทั่งเสา
ยืน ดูตำแหน่งยืนนะฮะอยู่แถว12พี่ตองมาเรื่องกลาง
รอแล้วนะ
เตรียม สติจงอยู่กับเจ้า
คนมารุมตรงนี้กันเยอะเหลือเกิน
12เบา 12เบาฮะ12เบาเลยเบาเลยหยุดเลยฮะ12ระวัง6อย่าเพิ่งเอาแตกนะให้ปล่อยเลยมาหน่อยปล่อยเลยมาหน่อยเอา6แตกเลยฮะ ตามด้วย12 ครับ
ตกแตกแล้ว
สวย รอ6ลูก
รอหกลูกครับ
ใครอันติก่อน
มาที่ก่อน
ไถดูด
ไถดูดก่อน
ไถดูด
อย่าไม่เอานะรอ6ลูกรอ6ลูก
ไถดูดแล้ว รอหกลูกนะ
รอ6ลูกฮะล้างไถก็เข้าไปตัดต่อมันฮะ เอาไว้ตรงกลางพี่ต่อไว้ตรงกลางลูก
หกลูกแล้วครับ ดึงเรียบร้อย
เอาติดมอนเลยฮะ
ต่อครบ พอแล้ว
หลอดเอาได้หลอดเอาได้หลอด เอาได้หลอดฮะ ใครหลุดก่อนตีเลยใครหลุดก่อนตีเลย
จะปั่นเยอะไปไหนวะเนี่ย
อย่าให้มันออกหกลูกอย่าให้มันออกหกลูก ตีครับตีครับอย่าหยุดอย่าหยุด
ดึงตรงกลางตลอดตีไป
โอเคตั้งสติฮะมาแล้ว สวยเลยเนี่ยเราต้องเล่นจังหวะนี้เยี่ยมแล้ว12ฮะใส่ไป เบาฮะ12เบาเหลือครึ่งหนึ่ง12เหลือ 30% 6 6เบาฮะ6เบาฮะเลยมาหน่อยให้เราเดินเลยมาหน่อยโอเคตี6ครับตี12ครับ เอาเลยครับ6 6 6เรียบร้อยเอาต่อฮะเรา6ลูก เอาเลยครับแล้ว
หกลูก
จัดเต็มจ้ะ
อันตีแล้วฮะ
ติดมอนนะ
เจอไหมพอจบแล้วผมฟอส
โอเค ติดมอนฮะติดมอนฮะเอาเยอะที่สุดเอาเยอะที่สุด
พอแล้วครับ กลางตลอด เป็นลืม
ใจเย็นพี่ยังไม่นั่นเอาขึ้นมาก่อนปั๊บฮิว
ฮิวตัวเองพี่นะฮิวไม่มี
สักครู่สักครู่
อย่าให้มันออกไอ้นี่มาหัว
ฮิวแล้วฮะ
เอาเข้าได้เอาเข้าเลยฮะถ้า6ลูกเอาเข้าได้เอาเข้าเลยอย่าให้ออกมาหัว ตีให้ไวฮะอย่าให้ออกมาหัว6ลูกไหมถ้า6ลูกเอาเลยนะ ถ่ายไฟฮะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ไป
ลากไปอัดกลางๆเดี๋ยวเวลาหกลูกแล้วไม่มีที่หนี
เอากลางไว้พี่ลากกลางไว้ลากกลางไว้พี่
เดี๋ยวเวลาอายไม่มีที่หนีต้องลากไปกลาง
นิดเดียวอย่าให้ออกมาหัวฮะอย่าให้ออกมาหัวนิดเดียวนิดเดียวสู้หน่อยสู้หน่อย6ลูก6ลูกออยาวครับออยาว
หกลูก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตั้งสติฮะมาแล้ว สวย ดูขอดูลูก12ก่อนฮะใจเย็นใจเย็น
2แล้ว2 ครึ่งหลอด 12ครึ่งหลอด
ใจเย็นนะ ครึ่งหลอดลูก2ครึ่งหลอดลูก6ตีแตกเลยฮะลูก6เหลือเยอะมาก อย่าพึ่งนะลูก2อย่าพึ่งนะ
แตกไปแล้ว
ลูก6ลูก6ตีแตกตีแตกโอเคฮะสวย
ตาม
ลุยลุยลุย ถ้า6ลูกเอาตายเลยนะไม่ต้อง
อาย
ไอ
อาย
ถอยฮะถอยฮะอายฮะถอยถอยให้หมดเลยถอยหมดเลยเอาอัลเฟโดโฟโต้ไว้ โอเคไม่ใช่เข้าครับไม่ใช่เข้าครับ เอาให้รอดเอาให้รอด อายหายเข้ามาเลยนะระยะตายเลยนะ
3 วิ 2 1อายหายครับ
หายเข้ามาครับลูกพอดีเลยเอาหนักเลยขอหนัก
6 ลูก6 ลูก 1
อันตีให้ครับ
เลย
2
ขอหนักเลยครับ
3 4
มานี่นะมานี่
หายได้หายเลยหายได้หายเลย
6 พอละ
หนักหนักไว้
ถ่ายไฟถ่ายไฟตาม
หายไปตาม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  ตายเถอะกูไหว้มึงเถอะ อีกนิดเดียวครับทุกคน
ผมมาใจเย็นๆ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ
ผืนใจเย็น
อีกนิดเดียวไม่ต้องหลบแล้ว
พอแล้วพอแล้วเอาเลยเอาเลย
นิดเดียวครับ ใครเกิดไปตีมันให้ตายดิวะ
พอแล้ว
แล้ว
โอเค
เนี่ยนั่นแหละ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าวางนะขอไป
ขี้ลั่น
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่านไกด์ก่อน ขอไปอ่านไกด์ก่อน
กด print screen ไปเรียบร้อยแล้ว
เล่นแทน น้ำบอกเล่น
เข้าไปถึง มันจะประมาณครึ่งหลอดแรกอะพี่มันจะมีหินมีแท่นหินขึ้นมาก็เตะไปไว้11 12 1 แล้วก็การเดียนลาก
มาครับถ่ายรูป
ขอไปดูก่อนได้ไหม
ไว้ 6ง่ายที่สุด
โอเค
เดี๋ยวกันใจเย็นใจเย็น
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
เก็บ